ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัญหาน้ำท่วมได้เกิดขึ้นทั่วทุกภาคของประเทศไทย และในขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เกิดปัญหาน้ำท่วมขึ้นเช่นกันค่ะ ปัญหาน้ำท่วมนี้เกิดจากอะไร และใครที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหานี้ วันนี้กบจูเนียร์จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปไขข้อสงสัยเหล่านี้กันค่ะ ตามไปเลยค่ะ ปีนี้นับว่าจังหวัดเชียงใหม่ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมอย่างหนัก ในหลายอำเภอโดยเฉพาะอำเภอเมือง ระดับน้ำที่ท่วมสูงจากการเอ่อล้นของแม่น้ำปิง หลายคนอาจจะคิดว่าสภาวะน้ำท่วมแบบนี้เกิดจากฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่อง แต่แท้จริงแล้ว ส่วนหนึ่งของปัญหาน้ำท่วมก็เกิดมาจากน้ำมือของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่า การสร้างภาวะโลกร้อนต่างๆให้กับชั้นบรรยากาศ การลุกล้ำตามริมฝั่งแม่น้ำที่ส่งผลให้ความคล่องตัวในการระบายน้ำลดลง รวมถึงการทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำต่างๆ ซึ่งการกระทำเหล่านี้ของมนุษย์ล้วนส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักในปีนี้ รถที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ เป็นรถของทหารช่างพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ
คำถามครับว่าปีนี้เรามีทั้ง แนวคอนกรีตนะครับแล้วก็มีกระสอบทราย แล้วก็มีการเตรียมขุดเรื่องของ ลำเหมืองลำคลองต่างๆครับซึ่งเราทำมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับมันมีมันมีหลายหลายอย่างมากครับคือประการที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ บูรณาการเรื่องน้ำครับตอนนี้ ทุกฝ่ายเขาจะแยกกันทำเหมือนกับเทศบาลนครเชียงใหม่ก็จะทำเฉพาะเทศบาลนครเชียงใหม่เทศบาลตำบลอื่นก็ทำเฉพาะที่อื่นเนี่ยครับเราน่าจะต้องหันมาทำงานร่วมกันแล้วต้องไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ใดผู้หนึ่งไม่ว่าคนที่อยู่ริมฝั่งปิงสองฝั่งปิงเนี่ยต้องรับผิดชอบจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็นของคนเชียงใหม่ทั้งหมดของคนประเทศไทยทั้งหมดด้วยซ้ำครับผมครับ
จากปริมาณน้ำฝนที่มีมากในปีนี้ ซึ่งเกิดจากฤดูฝนที่ยาวนาน เพิ่มขึ้นจากปรากฏการณ์เอลนิโญและภาวะโลกร้อน บวกกับพายุดีเพรสชันไม่น้อยกว่า สาม ลูก ที่พัดผ่านประเทศไทย จึงทำให้ปริมาณน้ำมีเพิ่มขึ้นมาก ตามไปด้วยตัวอย่างเช่น ในจังหวัดเชียงใหม่ ปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักทั้งในตัวเมืองและโดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาต่างๆ ที่บางแห่งมีจำนวนป่าไม้ ซึ่งทำหน้าที่ในการชะลอความเร็วของน้ำมีลดน้อยลง จึงทำให้ปริมาณของน้ำที่หลากลงมาจากเทือกเขาไหลเอ่อล้นอย่างรวดเร็ว และเข้าท่วมริมสองฝั่งแม่น้ำปิง และเข้าท่วมตัวเมืองเชียงใหม่ในเวลาต่อมา พี่มาจากโครงการอะไรคะ
มาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
แล้วมาเพื่อทำอะไรคะ
ออกมาช่วยน้ำท่วมค่ะ ก็มีน้ำท่วมตามบ้านเนี้ยค่ะ ก็มาช่วยขนกระสอบทรายไม่ให้น้ำเข้าบ้านของชาวบ้าน
ทางทีมงานมาจากไหนคะ
ครับ ตอนนี้เป็นชุดของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับก็อาจารย์นำนักศึกษาที่เป็นอาสาสมัครจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยออกช่วยเหลือชาวบ้านนะครับตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับในการช่วยเหลือกับทางเทศบาลนครเชียงใหม่ในการบรรจุกระสอบทรายแล้วก็จัดเรียงกระสอบทรายตามแนวกั้นน้ำต่างๆนะครับแล้วก็ ช่วยเหลือชาวบ้านในการขนย้ายอุปกรณ์ในครัวออกมาจากพื้นที่นะครับ
แม้ว่าหลาย ๆ องค์กรและหลาย ๆ หน่วยงานจะเข้ามาร่วมมือกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนี้ แต่มนุษย์ก็ยังไม่สามารถชนะภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมแบบนี้ได้ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะช่วยกันดูแลรักษาต้นน้ำและการปลูกป่า เพื่อให้พวกเราทุกคนจะได้ไม่ต้องเผชิญกับปัญหานี้อีกต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ